อ่ะมาดูถึงหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เขาพูดถึงการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ว่าโดยตัวชี้วัดบ สี่จุดสอง การออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมและแก้ไข เรามาดูกันนะคะคำถามที่เขามักจะเจอกันบ่อยว่าทำไมจึงมีการตรวจสอบการทำงานของโปรแกรม
สวัสดีค่ะพบกับครูปุ๊กอีกแล้วนะคะ วิทยาการคำนวณชั้นป หก วันนี้จะมาพูดถึงการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย มีด้วยกันสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งคือการออกแบบเขียนด้วยข้อความ ข้อความมันมีทั้งแบบธรรมดาและแบบธรรมชาติ อันที่สองการเขียนโปรแกรมด้วยผังงาน เราจะเรียนรู้ทั้งสองอย่างเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด นักเรียนต้องดูคลิปให้จบ ถ้านักเรียนดูไม่จบ นักเรียนทำไม่ได้ พบกันนะคะ วันนี้ครูจะนำคลิปของครูแจ๊บมาให้นะคะอ่าเป็นกลุ่มของ ไอ ซี ที เรามาเรียนรู้กัน
คำถามนะครับที่มักจะเจอบ่อยสำหรับเรื่องนี้ก็คือว่าทำไมจึงต้องมีการตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมอยู่เสมอนะครับ การออกแบบโปรแกรมเนี่ยเขาบอกว่าการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความนะครับเป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมโดยใช้ภาษาพูดหรือภาษาที่เราเข้าใจกันได้ง่ายๆนะครับนำมาเขียนเป็นลำดับขั้นตอนนะครับเพื่อให้เกิดเป็นขั้นเป็นตอนในการทำงานนะครับตัวอย่างนะครับบอลต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลขโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขเข้าสู่โปรแกรมแล้วตัวเลขมีค่าน้อยกว่า ยี่สิบ จะแสดงผลว่าน้อยกว่า ยี่สิบ แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า ยี่สิบ จะแสดงผลว่ามากกว่า ยี่สิบ สามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้ดังนี้นะครับนักเรียนดูต่อนะครับหนึ่ง การรับค่าตัวเลข หนึ่ง จำนวนจากผู้ใช้นะครับ สอง นำตัวเลขมาตรวจสอบกับค่า ยี่สิบ ที่กำหนดไว้นะครับว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเนาะ สามเนี่ยจะทำการแสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพถ้าตัวเลขมีค่าน้อยกว่า ยี่สิบ ให้แสดงผลว่าน้อยกว่า ยี่สิบ ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า ยี่สิบ ให้แสดงผลว่ามากกว่า ยี่สิบ นะครับ ดูกันต่อไปนะครับสำหรับการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานเนี่ยนะครับเป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมด้วยสัญลักษณ์นะครับโดยสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนผังงานเนี่ยนะครับคร่าวๆที่ นักเรียนป หก นะครับควรจะต้องรู้มีอยู่เจ็ดสัญลักษณ์ด้วยกัน นะครับตัวแรกนะครับตัวนี้เนาะ นะครับสักครู่ อ่าตัวนี้นะครับเรียกว่า สี่เหลี่ยมมุมมนนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมไม่มีมุมนะครับ ชื่อเรียกของมันก็คือว่าจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุด start and end นะครับตัวนี้ใช้สำหรับการเริ่มต้นและจบการเขียนโปรแกรม นะครับ ความหมายก็คือว่าเห็นไหมครับจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการทำงานนะครับตัวนี้ วันนี้เราจะใช้นะครับหนึ่งตัว ตัวต่อไปครับ สี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้านะครับสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเขามีชื่อเรียกว่ากระบวนการหรือว่า process นะครับความหมายของมันก็คือว่าเป็นการประมวลผลนะครับเช่นการคำนวณหรือการกำหนดค่า นะครับการกระทำนะครับต่อจากการเริ่มนะครับต่อจากการเริ่ม วันนี้เราจะใช้ตัวนี้ด้วยนะครับตัวที่สาม นะครับ เป็นลักษณะของ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีชื่อเรียกว่าการ ครับ decision นะครับมันเป็นการ ตัดสินใจของกระบวนการนะครับ มีทางแยกนะครับมีทางแยกซ้ายแยกขวาออกไปนะครับเรียกว่าการตัดสินใจนะครับความหมายก็คือว่าเห็นไหมครับเป็นการตัดสินใจตามที่เงื่อนไขกำหนดไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับยังไม่ใช้ในวันนี้นะครับต่อไป ตัวที่สี่จะเป็น ลักษณะของสี่เหลี่ยมนะครับ คล้ายๆแป้นพิมพ์นะครับมันจึงมีชื่อเรียกว่าหน่วยรับข้อมูลหรือ Manual Input นะครับ ความหมายของมันก็คือการนำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์เห็นไหมครับมันเป็นลักษณะของคล้ายๆแป้นพิมพ์นี่เองนะครับ ถ้าหากว่ามีการป้อนค่านะครับผ่านทางเครื่องพิมพ์เนี่ยจะต้องใช้สัญลักษณ์นี้นะครับอย่างเช่นการกำหนดตัวเลขหรือการใส่ ข้อความใดๆนะครับ ต่อไปครับตัวที่ห้าตัวนี้บอกก่อนว่าตัวนี้ยังไม่ใช้ในวันนี้นะครับตัวที่ห้านี้ก็คือเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมนะครับด้านซ้ายของสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเป็นมุมนะครับมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับตัวนี้เรียกว่า display หรือว่าการแสดงผลสัญลักษณ์นี้นะครับจำไว้ให้ดีนะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับความหมายของมันก็คือว่าเป็นการแสดงผลทาง หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือจอภาพนั่นเองนะครับ วันนี้ตัวนี้ก็ยังไม่ใช้เหมือนกันนะครับอ่า ข้ามมาตัวที่หกนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ กำหนดทิศทางนะครับมันจะมีชี้ขึ้นชี้ลงชี้ไปทางขวาหรือการกำหนดให้ ตัวโปรแกรมนะครับเดินไปทางซ้ายนะครับตัวโปรแกรมนั่นก็คือตัวละครหรือหุ่นยนต์นั่นเองนะครับเห็นไหมครับเรียกว่า flow line นะครับก็คือทิศทาง ความหมายของมันก็คือทิศทางในการดำเนินงานนะครับให้ ตัวละครนะครับไปตามทิศทางที่กำหนดให้นะครับตัวนี้ เราได้ใช้นะครับวันนี้นะ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ลักษณะของจุดเชื่อมต่อนะครับ อันนี้เป็น connector นะครับ คือจุดเชื่อมต่อวันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ให้รู้ไว้นะครับว่านี่คือจุดเชื่อมต่อภายใน ซึ่ง ทั้งเจ็ดตัวนี้นะครับ คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับในการนำไปใช้นะครับ สัญลักษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีอยู่สามตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดที่ต้องนำไปใช้นะครับ สอง กระบวนการนะครับ สาม ก็คือทิศทางนะครับ flow line นะครับ ที่จะต้องนำไปใช้ในวันนี้เพื่อที่จะทำงานส่งนะครับ ดูในหน้าถัดไปกันเลย สถานการณ์นะครับบอลสามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้แล้ว จากนั้นบอลจะออกแบบโปรแกรมตรวจสอบตัวเลข และสามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานได้ดังนี้ นะครับ บอลก็จะเริ่มต้นเห็นไหมครับ การเริ่มต้นก็คือใช้สัญลักษณ์นี้นะ แล้วก็มีตัวทิศทางกำหนดมานะครับ การรับค่าตัวเลขหนึ่งจำนวนนะครับ การรับค่าตัวนี้มาจากแป้นพิมพ์ ก็เลยจะต้องใช้สัญลักษณ์นี้นะครับ ทีนี้ มาที่เลขที่ป้อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเงื่อนไขถ้าน้อยกว่า ยี่สิบ นะครับ ก็จะถูกกำหนดไปทางซ้าย เห็นไหมครับ มาทางซ้ายนะ แต่ถ้ามากกว่า ยี่สิบ ก็จะถูก ไปทางขวานะครับ เงื่อนไขให้ไปทางขวา เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือตัวที่ ตัดสินใจนะครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอย่างที่บอกนะครับ น้อยกว่ามาทางซ้าย มากกว่าให้ไปทางขวา และก็จะมาเชื่อมต่อกันนะครับ ซ้ายกับขวามาเชื่อมต่อกันตรงนี้นะครับ โดยจุดเชื่อมต่อ connector นะครับ แล้วก็ สิ้นสุด นี่คือลักษณะตัวอย่างง่ายๆนะครับของการ อออกแบบโปรแกรมนะครับในการเขียนข้อความ โดยใช้ผังงานนะครับอ่ะทีนี้ มาดูตัวอย่างต่อไปครับ อันนี้จะมองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างที่นักเรียนสามารถ นำไปใช้นะครับในการทำงานส่งครูได้นะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะ การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ สมมุติว่าคุณครูให้นักเรียน ออกแบบการปลูกต้นไม้นะครับ ไม่ต้องทำเองนะ ออกแบบให้หุ่นยนต์ทำให้นะครับ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำก็คือว่าเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เนี่ยทำการเริ่มต้นก่อน มีการสตาร์ทนะครับ เสร็จแล้วครับ ขุดหลุมเนาะ อันดับแรกนะครับ ขุดหลุมเสร็จใส่ปุ๋ยนะ นะครับ แล้วก็นำต้นไม้ลงไปในหลุมนำต้นไม้ลงไปนะครับ ระวังอย่าเขียนผิด ถ้า ถ้านักเรียนเขียนผิดตรงนี้ นักเรียนเขียนผิดไปว่าเอาให้หุ่นยนต์ลงหลุมนี่จบเลยนะ ไม่มีใครทำงานให้เรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเขียนให้ถูกนะครับ นี่นำต้นไม้ลงหลุมเสร็จแล้วให้กลบดินนะครับ กลบดินด้วย แล้วก็ ต่อไปก็เป็นการรดน้ำ แล้วก็สิ้นสุดนะครับอ่ามาดู นะครับตัวหนึ่งที่ขาดไปก็คือ เส้นทิศทางเห็นไหมครับว่าเอ่อเป็นการกำหนดทิศทางให้ทำในลักษณะของขั้นตอนหรือลำดับขั้นนะครับเรียงลงไป หนึ่งถึงสุดท้ายนะครับนี่คือเอ่อตัวอย่างแรกนะครับเรื่องเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะครับ ต่อไปครับเพื่อความชัดเจนมากขึ้นไปดูตัวอย่างที่สองกัน อันนี้ยิ่งง่ายกว่าเดิมอีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการต้มมาม่าอ่ะง่ายๆแล้วกันทุกคนคงคงจะเคยต้มมาม่ากันอยู่ที่บ้านนะครับมาดูซิว่า เริ่มต้น เริ่มต้นการต้มมาม่านะครับหุ่นยนต์จะต้อง เริ่มต้นก่อนสตาร์ทปุ๊บ ให้หุ่นยนต์เตรียมน้ำใส่หม้อแล้วก็ต้ม นะครับ พอน้ำเดือดก็ให้ใส่มาม่าลงไปนี่ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอน้ำเดือดเสร็จสุกแล้วก็ให้เทใส่ถ้วย ใส่เครื่องปรุง สิ้นสุดการทำงานอันนี้เป็น ลักษณะของตัวอย่างคร่าวๆนะครับที่ นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้นะครับทีนี้งานที่จะให้ทำเนี่ยเดี๋ยว ไปดูในช่วงสุดท้ายนะครับในช่วงนี้นะครับก็ขอ จบการบรรยายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ